ระยอง เมืองที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่ทะเล แต่เต็มไปด้วยสีสันและจังหวะชีวิตที่หลากหลาย จากสวนผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ไปจนถึงอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนประเทศ ทั้งหมดรวมกันเป็นหัวใจของ อี อี ซี แห่งภาคตะวันออก และนี่คืออีกครั้งที่ ISUZUDragonMAX จะพาเราออกเดินทาง ค้นหาเรื่องราวของผู้คน และวิถีชีวิตที่ไม่ธรรมดาของชาวระยอง การเดินทางครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว พร้อมก้าวไปสู่จุดหมายแรกที่ว่าการอำเภอปลวกแดง ศูนย์กลางเล็กๆที่ผูกโยงผู้คนกับภารกิจในแต่ละวัน บรรยากาศเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยจังหวะชีวิตที่จริงจัง ข้าราชการทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ชาวบ้านมาติดต่อราชการอย่างเป็นระเบียบ ท่ามกลางภาพเหล่านี้ Dragon Max ยังคงยืนเคียงข้างผู้คน เป็นดั่งเพื่อนที่อยู่คู่กับชีวิตประจำวัน ตำนานที่ผูกพันกับชาวระยองจากรุ่นสู่รุ่น จุดหมายถัดไป คือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของระยอง ที่นี่คือพลังของผู้คนที่ทำงานอย่างมุ่งมั่น เคียงข้างเทคโนโลยีสมัยใหม่ และเบื้องหลังยังมีระบบโลจิสติกส์ที่คอยเชื่อมโยงการขนส่ง และการกระจายสินค้า Dragon Max มีส่วนร่วมในการขนส่งของชาวระยอง จากวันวานที่ใช้รถคู่ใจในธุรกิจและโรงงาน จนถึงวันนี้ก็ยังคงโลดแล่นบนท้องถนน บรรทุกทั้งสินค้าและความตั้งใจของผู้คน เพื่อส่งต่อไปยังทุกภูมิภาคของประเทศ แล้วเราก็มาถึงอีกด้านหนึ่งของจังหวัดระยอง คาเฟ่ท้องถิ่นที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสบายๆ แสงแดดยามบ่ายที่ลอดเข้ามา ทำให้ทุกอย่างดูอบอุ่นและผ่อนคลาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะและการพูดคุย Dragon Max จอดอวดโฉมอยู่ไม่ไกล ให้ผู้คนในคาเฟ่ได้สัมผัสอีกครั้ง กับรถที่เคยผูกพันกันมาอย่างยาวนาน จากวันวาน จนถึงวันนี้ ยังคงเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ในทุกช่วงเวลาชีวิตของคนที่นี่ เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ถนนบางสายของระยองก็เปลี่ยนจังหวะ จากความเร่งรีบในตอนกลางวัน สู่บรรยากาศสบายๆที่เต็มไปด้วยผู้คน การแสดงดนตรีสดกับแสงสียามค่ำคืน ปลุกให้พื้นที่นี้กลับมามีชีวิตหลังเลิกงานอีกครั้ง ผู้คนผ่อนคลายไปกับเสียงเพลง อาหาร และเครื่องดื่ม รอยยิ้มเสียงหัวเราะและบทสนทนา หลอมรวมที่นี่ให้เป็นมากกว่าตลาดนัด และ Dragon Max ก็ปรากฏอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองในยามค่ำคืน หรือความเรียบง่ายในทุกวัน รถคันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ได้ในทุกจังหวะชีวิตของชาวระยอง เช้าวันใหม่ในระยอง เริ่มต้นอย่างเรียบง่าย ผู้คนแวะจอดรถเพื่อจิบกาแฟยามเช้า เติมพลังใจเล็กๆก่อนก้าวเข้าสู่วันทำงาน วันนี้ Dragon Max ก็ยังคงอยู่เคียงข้างพวกเรา พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ไปพร้อมกัน จากถนนสายหลัก การเดินทางพาเรามาถึงวัดระหารไร่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวระยอง ที่นี่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ ด้วยความเคารพศรัทธาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เสียงสวด เสียงระฆัง และกลิ่นธูปบอกเราว่าแม้เมืองจะเติบโตเพียงใด รากเหง้าแห่งความศรัทธายังคงมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง The Dragon Max ก็อยู่ร่วมในทุกภาพเหล่านี้ ไม่เพียงเป็นเพื่อนเดินทางบนท้องถนน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความผูกพันระหว่างวิถีชีวิตสมัยใหม่ กับจิตวิญญาณดั้งเดิมของชาวระยอง ไม่ไกลกันนัก เราก็ออกเดินทางมาเติมพลังกันที่คาเฟ่ท้องถิ่น ที่โอบล้อมด้วยวิวทุ่งนาเขียวขจี ที่นี่ผู้คนมานั่งพักผ่อนสูดอากาศสดชื่น และลิ้มรสอาหารอร่อยๆ และก็เช่นเคย Dragon Max จอดอยู่เคียงข้างเป็นพระเอก ให้ลูกค้าที่มาทานอาหารได้ร่วมบันทึกความทรงจำกับรถที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกคันนี้ ยามเย็นริมทะเลหาดแสงจันทร์ เป็นเวลาของการพักผ่อนทานอาหารค่ำ ผู้คนทั้งชาวระยองและนักท่องเที่ยว ต่างมานั่งที่ร้านอาหารริมทะเล รับลมเย็นๆ ฟังเสียงคลื่น และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ก่อนการเดินทางของเราจะจบลงในวันนี้ การเดินทางครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ขบวนของ Dragon Max เคลื่อนตัวไปตามถนนสายเล็กๆ ผ่านชุมชนและตลาดปลา พาเรามุ่งหน้าสู่แหลมเจริญ ที่นี่คือหัวใจของวิถีชาวประมงระยอง เรือประมงเรียงรายอยู่ตามชายฝั่ง ชาวบ้านบางคนออกจับปลา ทุกจังหวะชีวิตยังคงเชื่อมโยงกับทะเล ที่หล่อเลี้ยงพวกเขามาหลายชั่วอายุคน และท่ามกลางภาพเหล่านี้ Dragon Max ก็ปรากฏอยู่เคียงข้าง เป็นดั่งเพื่อนสนิทที่ร่วมเดินทางไปกับชุมชนริมทะเลระยอง จากวันวานจนถึงวันนี้ และท้ายที่สุดเส้นทางทั้งหมดก็นำเรากลับมาจุดเริ่มต้น งานเลี้ยงกลางแจ้งที่อบอุ่น รวมเพื่อนพ้อง ครอบครัว และผู้คนในชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน เสียงดนตรี อาหาร และรอยยิ้ม เติมเต็มบรรยากาศแห่งมิตรภาพ Dragon Max จอดอยู่ท่ามกลางผู้คน ราวกับเป็นศูนย์รวมของทุกความทรงจำ ไม่ใช่เพียงรถคันหนึ่ง แต่คือสัญลักษณ์ของการเดินทาง ที่อยู่เคียงข้างชาวระยองมาตั้งแต่อดีต สู่ปัจจุบัน และก้าวต่อไปในอนาคต เรื่องเล่าครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการโรดโชว์ แต่คือการถ่ายทอดหัวใจของเมืองระยอง ให้ทุกคนได้เห็นว่าชีวิตที่นี่เต็มไปด้วยรสชาติ ความภูมิใจ และความอบอุ่นของผู้คน และ Dragon MAX จะยังคงเป็นเพื่อนสนิทในทุกเส้นทางของคุณตลอดไป